อุ้ยน่ากินมากๆเลยดูดิกับข้าวเหนียว ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ เราเจอแฟรนไชส์อันนึงน่าสนใจมาก เพราะเขาบอกว่าเป็นสาขาที่ 100 ก็คือไก่เนื้อทองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคนมันน่ากินมากๆเลย
150 บาทค่ะ
15 บาทเท่านั้น อิ่มคุ้ม
แล้วหมูปิ้งทานเพิ่มไหมคะดูก่อนได้จ้ะ หมูปิ้งไม้ละ10 บาทจ้า
วันนี้นำความอร่อยให้ท่านได้ลิ้มลอง
อร่อยค่ะสินค้าเรารับประกันได้
ข้าวเหนียวกี่ห่อ
ห่อเดียว
ข้าวเหนียวหนึ่งนะคะ
กี่ไม้
ย่างไฟร้อนๆกลิ่นควันหอมสมุนไพรไม้ละ 15 บาทเท่านั้น อิ่มคุ้มเสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆหอมอร่อย อิ่มง่ายๆสบาย
ได้มาแล้วทุกคนเราได้มาแล้วเสียงแอร์อาจจะแรงนิดนึงนะคะ เรามาลองไก่กันก่อนนะคะ เพราะว่าร้านเขาชื่อว่าไก่เนื้อทอง เดี๋ยวเราจะลองไก่ชิ้น ร้อนมากเลยอะ่ะ อุ้ยน่ากินมากๆเลยดูดิกับข้าวเหนียวหอม หอมเครื่องเทศมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองโคขุนด้วยนะคะ น้ำฉ่ำๆดูมีน้ำติดอยู่ที่ถุงฉ่ำว้าวมากเลยหอมอร่อยมาก ร้านไก่เนื้อทองนะคะทุกคน
อิ่มแบบจุกๆเลยนะคะทุกคนทั้งหมดที่เห็นนี้ราคาเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นเอง ไปแล้วบ๊ายบาย